สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง Family ชีไทยนะครับ วันนี้ก็พามาดูการเตรียมงานแสดงครับอยู่ที่ ศูนย์โคชศึกษานะครับ วันนี้ก็ช้างก็กำลังจะเดินกลับกันแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เราก็มาไม่ทันนะครับ ก็ฝนตกก่อนนะครับ ก็ช้างก็กำลัง กลับกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการซ้อมนะครับ อันนี้ก็คือช้างพ่อพันธุ์นะครับ <laughs> อันนี้กลับบ้านเลยบอก ก็ฝนตกนะครับ ก็มาไม่ทันนะครับ ก็พอเรามาถึงเขาก็กำลังเดินทางกลับเลยนะครับ แบงค์ขับรถ ครับ นี่ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะขับรถตาม ขับรถตามหลังไปนะครับ เราจะพาไปดู โอ้บัวบานครับ ไม่เอาไปไหนวะไหม โอ้นี่ครับวันนี้เราพามาดูนะครับ แบงค์ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ พลายขวัญเมืองนะครับ นี่ครับ ครับช้าง ครับวันนี้ก็เรามาไม่ทันเขานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ขับรถถ่ายนะครับ ตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดท้ายนี่ก่อน จอดตรงนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ
อันนี้มาทำไมบักคำ
มาถ่ายคลิปครับจะมาไม่ทัน
เอ้ยทำอะไรอยู่
อาบน้ำครับ
นี่รถเก่าใครวะนี่วะ
นี่ก็คือบัวบานนะครับ ขับรถบัวบาน ขับไปก่อนเลย เออ ขับไปก่อน แบงค์จอดอยู่แถวตรงนู้นเลยแถวบ้านอาวัดนะ เราพามาดูบัวบานนะครับนี่ บัวบานกับดาวมงคล ก็ฝนก็ตกเล่นๆนะครับก็ ยกเลิกการซ้อมไปก่อนนะครับวันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้เดินไกลนะครับ บริการ โอ้ย ว้าหลุดอีกแล้ว แบงค์
อย่างเลิศลัด
ไปก่อนเลย
อืมดาวว่าได้มาลูก
รอแถวบ้าน
ดาวก็ได้
รอแถว ก็วันนี้ก็อากาศดีครับ หนาวเลยครับวันนี้ นี่ครับ เมื่อวานก็ตัว เริ่มใหญ่แล้วนะ ใกล้จะเท่าบารมีแล้วนะ ก็เท่าๆกันเลยครับ อืม นี่เราพามาชมกันนะครับ วันนี้เราพามารับชมกันยาวๆเลยนะ เนื่องจากว่าเราถ่ายไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ ช่องของเรานะครับ ช่องชาวช้างทุกคนนะครับ และช่อง Family สีไทยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ